สวัสดีครับผมอยู่กับผมฟิลนะ วันนี้ผมจะมาเล่น killer มั่ง และ killer ที่ผมจะเล่นก็คือตัวนี้แหละ The Blight ฆาตกรที่เล่นมันที่สุดในเกม Dead by daylight มั้งนะ ส่วนตัวผมว่ามันก็เล่นมันอยู่นะตัวนี้ แล้ววันนี้ผมจะมาทำเซต perk ตีให้ล้มลงคานแล้วปล่อยแห้ง ใช่ครับ อย่างที่พวกคุณได้ยินกันเลย หัวใจหลักของวันนี้ก็คือ perk นี้ครับ สัญลักษณ์ที่ 3 เมื่อเราตีผู้รอดชีวิตเนี่ย ผู้รอดชีวิตคนนั้นอ่ะจะติดสถานะตาบอด และจะไม่มีวันหายไปเลย จนกว่าจะถอนโทเทมไฟนี้แตก แต่ผมจะให้ถอนโทเทมไฟง่ายๆเหรอ ผมก็ต้องเอา perk ไม่รู้จักตายไปสิครับ เราจะย้ายโทเทมไฟด้วย ถ้าสมมุติเขาถอนโทเทมไฟผมแตกปั๊บ ผมก็ยังมีสำรองอีกอันหนึ่งนี่แหละคือประเด็นสำคัญ แล้ว perk ที่ 3 ของผมก็จะเป็นสอดส่องและทำร้ายนะครับ เป็น perk ที่เมื่อขณะกำลังไล่ล่าครับ รัศมีความน่ากลัวมันจะเพิ่มขึ้น 8 เมตร แต่เมื่อเราไม่ได้ไล่ล่าครับ รัศมีความน่ากลัวของเราอ่ะมันจะลดลง 8 เมตร ก็คือเซอร์จะได้ยินเสียงหัวใจเราเบามากอ่ะประมาณนั้นเลย ถ้าเรายังไม่ไล่ล่าเขานะ และแถมตอนเซอร์ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเราปุ๊บ ระยะการมองของเราอ่ะยังมองกว้างขึ้นได้อีก 10 องศาเลย แล้วก็ perk สุดท้ายก็จะเป็นนักประดิษฐ์ ผมคิดไม่ออกแล้วผมจะใส่ perk อะไรดี ผมก็เลยเอา perk นี้ก็ได้วะนักประดิษฐ์ ไอ้ perk นี้ก็เมื่อเครื่องปั่นไฟถึงประมาณ 70% อ่ะ เราจะติดสถานะตรวจไม่พบ คือไล่เสียงหัวใจอะครับ เป็นเวลา 16 วิ แล้วก็ add-on ผมก็อันนี้นะ เมื่อเราพุ่งตีผู้รอดชีวิตอ่ะ มันจะ recharge token พุ่งทั้งหมดเลย ก็คือเราพุ่งไปตีปุ๊บ เราก็สามารถพุ่งตีได้ต่อเลย เพราะว่าชาร์จมัน reset เลย แต่ถ้าตีไม่โดนก็รอโหลด แค่แหละ อีกาโลกไม้จะเพิ่มความเร็วในการพุ่งอย่างมาก ย้ำนะว่าอย่างมาก เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็มาดิครับนอนๆ ผมเอาด่านพีระมิดเฮดไปนะ มันได้สนุกขึ้นหน่อย ไป ลุย เจอแล้วหนึ่ง ตาบอดเต็มพิกัด รีครบด้วยความเร็วแสง เมื่อกี้ผมเห็นลุงบิวอยู่ข้างหน้าผม ไล่ต่อเลย เกมนี้กำลังมันๆนะน้อง เกมนี้กำลังมันๆ เอ้ย ตายอยาก ตายอยาก ผมไม่รู้นะว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเขามาด้วยกัน perk เราก็ไม่มีผลแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ย เจ็บมือ หันเมาส์เยอะเกิน ปล่อยล้มเลยปล่อยล้มเลย บันไดทางขึ้นอยู่ไหน เจอกันบอกเลยเจอกัน ไม่หิวเพื่อนเหรอ ก้มหน้าก้มตาปั่นไฟอะบิวน่าจะลุกเองนะ ในตู้เหรอ ไม่รอยเท้าอ่ะ เฮ้ยเจอละ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ผมยังไม่เจอคนอื่นล่ะ นี่ไง เนียนมากมั้ง ไปลุย เกือบแล้ว ตายอยากตายอยาก ทำไมผมรู้สึกว่าเขามาด้วยกันยังไงก็ไม่รู้อะ เหมือนจะรู้อะว่าเพื่อนล้มตรงไหนอะ ไปไล่ต่อไล่ต่อ ข้างบน ขึ้นไปข้างบนเหรอ โอเคเนี่ยเหมือนรู้เลยนะว่ามาด้วยกันอ่ะ เออ อ๋อคนนี้ยังไม่ติด perk มาติดละ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั่นเร็วเกินปั่นเร็วเกินเกมนี้ถ้าเขารอดสี่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะไงผมก็ไม่ได้มากะฆ่าอยู่แล้ว ปั่นเร็วไปไหนล่ะฮะ ปั่นเร็วไปไหน เนี่ยอยู่ข้างบน ผมได้ยินเสียงร้อง น่าจะใช่นะ เนี่ย เจอละ เอ้ยตายอ่ะ นี่ไง ไปลุยต่อ เกมนี้อย่าซีเรียสครับ เน้นมอนอย่างเดียว เอา แล้วไม่คิดที่จะชนอะไรหน่อยเหรอ ไม่มี ปั่นไฟเหรอฮะ ฮะ เราปั่นไฟเหรอ เราปั่นไฟเหรอฮะ เฮ้ยแหลกแหลกแหลก หืมติด ปล่อยให้ข้างหน้าผมเจอแล้วคนหนึ่งโอเค หวานหมูเลยบอกคำเดียวว่าหวานหมู ฮิวเหรอฮะเราฮิวเหรอโหดึงสอง ฮิวเหรอฮะฮิวเหรอ มันนี่ดิ ขวาตัวหนึ่ง รอยเท้าหายอ๋อ ว่าไงเดวิดคิง ลุยต่อไม่รอแล้วนะ นี่ไง อุ้ยมันดีว่ะ ฮิวอีกละฮิวอีกละฮิวอีกแล้วฮิวอีกแล้วฮะ สวัสดีจ้ะ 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 วิ่งลงข้างล่างเหรอฮะ เราวิ่งลงข้างล่างเหรอไม่ต้องใช้แล้วเอ้ยเอ้ยวาร์ป ลุกเองนะลุกเองคนหนึ่งดาวิดเขาลุกมา ถ้าผมจำไม่ผิดผมตีลงไว้แถวขวามือผมนะ หิวเพื่อนละตรงบันได เปิดผู้เองนี่มันก๊อตจริงๆว่ะ ปล่อยก่อน เปิดผู้เองนี่มันก๊อตจริงๆว่ะ เปิดผู้เองนี่มันก๊อตจริงๆว่ะ หิวโหดูดิหิวกันใหญ่หิวกันใหญ่ อีกคนนึงฉีกทางไหนวะ ข้างล่างเหรอ เฮ้ย ใครยูแตก What โอ้โหเนี่ยเหลือเกินทำไมจะไปไหนเหรอ เราจะไปไหนเหรอยอมซะเถอะนะโอเคปะยอมปะ ยอม บอกให้ยอมไง <laughs> ตาย โอ้น่าสงสาร อึบอึบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เอ๊ะ <laughs> โอ้ท่อตรงนี้ แล้วเขาอยู่ไหนวะผมอยากปล่อยเขาลงท่อวะ ผมติด อีกคนหนึ่ง เดวิดคิงเหรอ อ๋อนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยเขาลงท่อดีกว่า มา มาเดี๋ยวปล่อยลงท่อเพื่อน มาตาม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 มาเร็วๆตามมาดิ นี่ใจดีเลยเนี่ย นี่ นี่ ลงโอเคโอเคโอเค โคตรมันอะ20,000ดูแต้มบูชายันผมดิ0เป็นไงสุดยอดปะ perk ผมกับดาบสุดเกรียนอย่างมันอะถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแดงๆอะ ผมไปละ